ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปลี่ยนขาคันเร่งรถตู้นะ ถ้าใครขับรถตู้รถหลายปี แล้วก็มีอาการขาคันเร่งดังแก๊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 งอาการคันเร่งฝืดนะครับผม ก็จะมีหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับตัวบูชเพราะว่ามันทำงานลักษณะหมุนไปมา แล้วก็มีสปริงดีดกลับนะครับ มาดูกันว่าจุดไหนกัน ที่ผมพูดถึงก็เป็นส่วนของเครื่องไดเรกนะครับ ปั้มสายนะครับ ก็จะมีขาคันเร่งนะครับ นี่ จากแกนคันเร่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เวลาเราโยกโยกโยกนะครับ ด้านล่างมันก็จะมีบูชบูชด้านบนนี้นะครับ บูชด้านบนนี้กับบูชด้านล่างซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ใช้งานได้ปกติ แต่ว่ามันจะเหล็กมันจะสีกับเหล็กแล้วก็แกนอาจจะมีปัญหาไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะ อันเนี้ยผมสั่งมาจากช่างป๊อปนะครับ เป็นบูชบูชเหล็กนะครับ ซึ่งช่างป๊อปนี่ก็กึงขึ้นมา ทั้งชุดนี่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ก็ลองดูในกลุ่มรถตู้หัวจรวดนะ ชมรมรถตู้หัวจรวดนะ นี่แถมจระบีมาให้ด้วยนะครับ นี่มีจระบีให้ด้วย จะมีประแจเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสอง ที่เราต้องใช้นะครับ มาดูหน้าตากันเลยนะครับ นี่ เนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ สองตัวบนล่างนะครับ เริ่มจากนะ เอาประแจตัวล็อกสายคันเร่งออกก่อนนะครับ ไม่ใช่ประแจเลยน็อต <laughs> ผมก็พูดไป อืมครับบางทีอาจจะแน่นหน่อย นี่ แล้วก็กดขาคันเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงสายขึ้นมานะ สายคันเร่งขึ้นมานะครับ อ่า ก็ออกมาแบบนี้ คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตสองตัวจับ จับที่ขาคันเร่งนะครับ เนี่ยครับ ด้านล่าง ด้านล่างนี้ใช้ลูกบล็อกก็จะง่ายหน่อย ทีนี้ก็เราจะดึงชุดนี้ออกมาได้นะครับ อันนี้ถอดออกได้ เราจะถอดตรงนี้ออกโดยการดันลงนะครับ ดันแกนนี้ลงนะครับ ดันลง อ่า แก๊กครับ นี่หลุดแล้ว ถ้าใครจำไม่ได้จริงๆก็ผมแนะนำให้ถ่ายรูปไว้นะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ตอนทำนะ อ่า เพราะว่าตอนใส่มันจะมีเรื่องของสปริงนะครับ ตอนถอดนี่มันจะง่ายหน่อย ให้เราเอาคีมบีบ บีบตัวนี้ให้เป็นเส้นตรงแล้วก็ดึงสลักออกมา อืม อ่าโอเคดึงออกเรียบร้อยนะครับ โอเค มาร์กสีขาวไว้ครับเสร็จแล้วให้ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับสิบสี่ในการ คลายออกนะ อ่าต้องเคาะหน่อยนะครับเคาะนิดนึง โอ้โห มันก็จะหลุดออกนะครับ บูชตัวเก่า บูชตัวเก่านี่รู้สึกว่าจะเป็นพลาสติกนะครับนี่ก็เริ่มจะไปแล้วแหละนะ แกนเริ่มจะเป็นรอยนะครับนี่ เป็นรอย ของเก่ากับของใหม่ มีพลาสติกมีเหล็กที่เราสั่งมาใหม่ ต่างกันมากเลยนะก็จระบีที่แถมมาให้นะ ไปป้ายออกมาหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่บูชตัวที่หนึ่งลงไปนะครับ นี่หน้าตาของบูชตัวที่หนึ่ง นะครับนี่คือด้านบน นะ เราก็จะสวมขึ้นมานะครับ สวมขึ้นมาจากด้านบน ต่อไปก็จะเป็นบูชตัวที่สองอ่าจระบีใส่เข้าไป นะ ใส่เข้าไปนะครับ อ่าโอเค พอเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยนะครับก็ ให้เราดูให้มันชนตรงนี้ไว้นะครับ ก็มาดูด้านบนนะครับ นี่ตรงสปริงเอามือกดไว้นะครับ กดสปริงตรงนี้ไว้ อ่าแล้วก็ สวมลงนะครับ ในช่วงสวมลงเนี่ยก็ให้สังเกต อ่าแนว แนวของมาร์คเรานะครับขาวๆตรงนี้ให้มันตรงกันนะครับ อ่าแล้วก็ตัวหมุดตรงนี้กับตัวหมุดตรงนี้มันมันจะค่อนข้างเป็นแนวเดียวกันดูตามกล้องนะเห็นไหม เราส่องหามันก็เป็นแนวเดียวกันนะครับสปริงเนี่ยสปริงที่มันอันนี้อยู่เราต้องเกี่ยวลงนะครับเกี่ยวลงใช้คีมเกี่ยวลง อ่า เสร็จแล้วเราก็ลองโยกดูนะ เนี่ย นี่ เสร็จแล้วเราเราก็ หมุนน็อตตัวนี้คืนนะครับ ใส่น็อตตรงนี้คืน อ่ามันจะระบีลื่นนะครับลื่น อ่าลองเลื่อนดูอีกครั้งหนึ่งฝืดไหม อ่าถ้าฝืดก็ ให้เราทำการคลายนะ คลายตรงนี้นะครับ อืม มันต้องคลาย ตัวนี้มันปรับได้นะครับ สอดแกนเข้าไปเหมือนเดิมซ้ายขวา อืม แล้วก็ ตีลง อ่ะ มาติดตั้งกับรถกันนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันจะมีเหล็ก ก้านก้านตัวหนึ่งเนี่ย การที่ต่อไปกับตัวปั๊มนะครับนี่ทำหน้าที่ในการเร่งปั๊ม ขาปั๊ม ขาคันเร่งนะครับ ก็ ตัวนี้ให้เรา กดลงไปเหมือนเดิมนะครับให้มันดังแตก อ่าแบบนี้นะครับแค่นี้ ตรงนี้เวลาขันนะมันจะให้ตัวได้นิดนึงนะครับทุกคนองค์ มันจะทำให้องศา ตัวดันแกนเนี่ยมันจะอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมาเกี่ยวกับตัว สายคันเร่งตรงนี้นะแบบนี้ นะครับ มันก็จะทำให้องศามันเปลี่ยนเห็นไหมครับเนี่ย หมายถึงว่าเวลาเราใส่เข้าไปมันอาจจะคันเร่งเราอาจจะไม่เท่าเดิมมันอาจคันเร่งอาจจะกดลึกกว่าเดิมนะครับหรือว่า อาจจะกดน้อยกว่าเดิมนะครับหรือว่าอาจจะตึงไปเพราะว่าตอนขันเนี่ยมันให้ตัวได้ใช่ไหมเราก็ต้องอันนี้เราเราก็ต้องพยายามดูดีๆนะครับโอเค เนี่ยกลับเข้าสู่ที่เดิมละ นี่เราก็มาใส่ ใส่คันเร่งนะครับดันมาดันมานะครับ แล้วก็กดหัวนี้ลงไป เเวลาตั้งรอบเดินเบานะครับตรงนี้มันจะเป็นน็อตน็อตเอาเอาไว้สำหรับตั้งรอบเดินเบานะครับเดินเบาเนี่ยก็แล้วแต่เราจะปรับนะครับก็คือเวลาให้เราปล่อยคันเร่งเนี่ยให้มันชนกับน็อตตัวเดินเบาพอดีนะครับ เนี่ยอันนี้อยู่ข้างๆปั๊มนะครับก็ใครอยากจะตั้งก็ตั้งน็อตตัวนี้นะครับเดินเบา โอเค เรียบร้อย <laughs> จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนเจ้าบูชขาคันเร่งนะครับนี่สองตัวเล็กๆเนี่ย ก็ตัวนี้เป็นพลาสติกนะถ้าใครหมดอายุแล้วก็ก็ลองลองหาซื้อเปลี่ยนดูนะครับมัน ก็อาจจะราคาไม่เยอะมากแต่ก็ช่วย save ขาคันเร่งเรานะครับ ก็ใครสนใจจริงๆติดต่อช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปสุพรรณบุรีนะครับผม โอเคครับไปกันแล้วครับสวัสดีครับ